ตะเกียงตะกายเฝ้ามอง ในมุมที่เธอไม่เคย เลี้ยว แค่วัสดุสิ้นเปลืองเธอไม่เคยช้ำเหลือง เลี้ยว จะรักเธอก็ไม่มีสิทธิ์ก็ฉันมีค่าไม่ถึงยี่สิบ จะให้พี่ชิดใจเธอไม่รู้ต้องทำอย่างไร อยู่ข้างเธอนะ กระดาษเช็ดช้ำรัก ได้ใกล้ชิดเมื่อเธอเปื้อนเปรอะ ถึงจะทิ้งก็ใช้ฉันเธอ ก็แค่ทิชชู่ที่สู้กับคนเจ้าชู้อย่างเธอ อยู่ข้างเอวนะ กระดาษเช็ดช้ำรัก ดูมีค่าแค่ตอนเธอหยิบ หากมีน้ำตาก็ใจฉันสิ มีหน้าที่ทิศอยู่ก็เพราะทิชชูมีค่า ก่อนโยนทิ้ง มีหน้าที่ทิศอยู่ก็เพราะทิชชูมีค่า แค่ก่อนโดนทิ้ง สวัสดีครับสำหรับเพลงนี้นะครับถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์เพลงต้นฉบับของเขาให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่สองนะครับ วันนี้ก็จะพามาเล่นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับกลุ่มของคอร์ด G นะครับ C คอร์ด D นะครับ B minor A minor คอร์ด E นะครับ ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับจังหวะแรกก็เป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้ครับลง ลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับ เวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับตอนตีลงขึ้นนะครับ คำว่าลงให้เตรียมเปลี่ยนคอร์ดใหม่เลยนะครับผมและก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนั่นเองนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้ครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับฝึกนับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่านะครับผมก็ใช้จังหวะการตีคอร์ดแค่สองจังหวะง่ายๆประมาณนี้นะครับ สำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับและพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม